ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ สำนักงานเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมารีวิวสถานที่ที่สำคัญในรั้วโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ค่ะ สถานที่แรกคือสนามหญ้าค่ะ สามารถใช้ในกิจกรรมได้ดังนี้ค่ะ การทำบุญประจำปีและกีฬาสีค่ะ
และนี่คือลานอเนกประสงค์ของเราที่ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การซักซ้อมกีฬา การแข่งกีฬาสี และการทำกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ค่ะ
เครื่องสิ่งกีดขวางต่างๆ ดับเทียนได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะวิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ สามารถจะทำการทดลองเองได้เนาะแต่ถ้าอันตรายจริงๆก็ต้องอยู่ในความดูแลของท่านผู้ปกครองและก็ผู้ใหญ่นะคะ
และโรงเรียนของเราได้ติดตั้งพัดลมใหญ่ถึง สาม ตัว เราจะมาดูสถานที่เปิดปิดกันค่ะ
โรงเรียนเรามีการติดตั้งพัดลมขนาดใหญ่ทั้งหมด สาม ตัว คือ ด้านหน้า ตรงกลาง และด้านหลัง
และนี่คือธนาคารโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ค่ะ ธนาคารโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์จะเปิดรับฝากเงินหรือออมเงินนั่นเองค่ะ และนี่ประตูเข้าทางที่หนึ่งค่ะ และประตูเข้าทางที่หนึ่งมีสระน้ำทางด้านซ้ายอยู่ติดกับโรงเรียนค่ะ
และนี่คือทางเข้าประตูสองของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ และโรงเรียนเรายังมีอุโมงค์ต้นไม้ให้นักเรียนเดินผ่านเข้าไปในโรงเรียนได้อีกด้วยค่ะ
และนี่คือวงโยธวาทิตที่ใช้ในการทำกิจกรรมประจำวัน และวันสำคัญต่างๆ และนี่จะเป็นช่วงเย็นที่นักเรียนวงโยธวาทิตได้ฝึกซ้อมกับคุณครู เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณครูผู้ฝึกซ้อมกันค่ะ
คุณโอ๊ตก่อตั้งวงโยมากี่ปีแล้วคะ
สิบห้าปีครับรวมปีนี้นะปีที่สิบห้าตั้งแต่เริ่มมาบรรจุที่ที่นี่เลยครับ
แล้ววงโยมีเครื่องดนตรีประเภทอะไรบ้างเหรอคะ
วงโยธวาทิตมีเครื่องดนตรีสามประเภทคือหนึ่งเครื่องเป่าลมไม้สองเครื่องเป่าทองเหลืองสามเครื่องกระทบประเภทกลองครับ
คุณโน้ตมีวิธีการเลือกเด็กเข้าวงโยยังไงบ้างคะ
ส่วนมากนักเรียนที่สนใจจะมาสมัครเอง แล้วก็ถ้าครูเห็นใครที่มีแววเนี่ยก็จะไปชักชวนเข้ามาเล่นดนตรีด้วยกัน
ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจอยากเข้าวงโยต้องทำยังไงบ้างคะ
เดินมาสมัครได้ที่ห้องวงโยเลยครับ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ห้องวงโยอยู่ที่ไหนคะเผื่อน้องๆสนใจอยากมาสมัครกับคุณโน้ต
ชั้นหนึ่งตึกแปดครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
และนี่คือบรรยากาศในวงโยธวาทิตของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์สำนักงานเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร พวกเราขอจบการรีวิวโรงเรียนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ